บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร ซาตู อาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียม ครัวเกษตรฟาร์มแอนด์รีสอร์ทร้านอาหารสไตล์ฟิวชั่นครบวงจร PST Farm ฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีและอาหารนกกรงหัวจุกสูตรสร้างความสมบูรณ์ให้แก่พ่อแม่พันธุ์นก สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนรักนกไทยแลนด์ครับผม ครับท่านผู้ชมครับสำหรับรายการคนรักนกไทยแลนด์ของเราในวันนี้ครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนกฟินซ์ครับ ซึ่งวันนี้น้องมิ้นจะพาพวกเราไปกันที่ฟาร์ม King of Finch จังหวัดสตูลกัน ที่ฟาร์มจะเป็นอย่างไรและนกฟินซ์เลี้ยงยากไหมเพาะพันธุ์ยากไหมตามไปดูกันในรายการคนรักนกไทยแลนด์วันนี้กันเลยดีกว่าครับ
มันเป็นยังไงเหมือน เป็นบริการหลังการขายอะไรเงี้ย คือบางคนคือส่วนใหญ่เขาจะขายแล้วเขาก็ขายเลยคือเขาไม่นิยมเขาจะเน้นแต่เป็น หน้าแดงกับหน้าส้มเขาบอกนกหน้าดำเนี่ยเป็นนกไม่มีหน้าแต่ผมได้ตัวนี้มาเนี่ยตั้งแต่ได้ตัวนี้มาแล้วก็มีคนผมเอาไปลงในเน็ตก็มีการแชร์ลงเรื่อยๆแชร์แชร์แชร์ปุ๊บถ้าตอนเนี้ยคือมีแต่คนจะหาแต่หน้าสีเนี้ยครับแล้วลูกตัวเนี้ยคือมีเท่าไหร่ก็หมด
อ๋อ
เนี่ยมันจะมีห่วงอยู่
ออกมาฟักข้างนอกเหรอ
อะไรนะครับ
นี่คือตู้ฟักใช่ไหม
ใช่ครับคือตามธรรมชาติเขาจะทำรังในโพรงนะครับ ทำรังในโพรงเราก็เลยเนี่ยต้องเอาเป็นกล่องอย่างนี้ครับ
สวัสดีค่ะคุณคิงแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับชื่อนายพลากรลัคนาวงศ์ครับชื่อเล่นชื่อคิงหรือว่าในวงการเขาเรียกว่าคิงฟินนะครับ
อืมอยากทราบประวัติความเป็นมาของฟาร์มหน่อยค่ะ
คือได้มีโอกาสไปเดินได้มีโอกาสเรียนที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ไปเดินที่สวนจตุจักรแล้วก็ไป เดินแล้วก็ซื้อมาทดลองเลี้ยง2-3คู่ครับ แล้วก็เหมือนได้ศึกษานิสัยเขาแล้วก็รู้สึกว่ามีความชอบก็เลยศึกษา ด้านนกฟินอย่างจริงจังครับแล้วก็ได้เอาเข้ามาเพิ่ม ปริมาณขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็เมื่อศึกษาจบที่กรุงเทพก็ได้กลับมาย้ายมาอยู่ที่สตูลนะครับแล้วก็ ตั้งใจทำจริงจังตรงนี้ครับ
ค่ะโดยส่วนตัวแล้วหลงเสน่ห์ส่วนไหนของมันนะคะ
นกฟินช์ ที่หลงเสน่ห์ของมันคือ เป็นนกขนาดเล็กครับแล้วก็เสียงไม่ดังใช้พื้นที่ในการเลี้ยงน้อย ขนาดกรงเลี้ยงก็ ไม่ใหญ่มากครับ ภาพรวมของฟินคือตอนนี้คือกลุ่มผู้เลี้ยงเนี่ยจะ แบ่งเป็น2ประเภทคือเน้นในการเพาะพันธุ์ครับเน้นในการเพาะพันธุ์คือเอานกมาเข้าคู่เพื่อจะบีดเพื่อที่จะเอาลูกมาพัฒนาสายพันธุ์ต่อไปอะไรเงี้ยกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเลี้ยงเพื่อความสวยงามเลี้ยงเพื่อความสวยงามเนี่ยบางคนอาจจะทำกรงใหญ่ๆตกแต่งต้นไม้ ทำน้ำตกแล้วก็ปล่อยหลายๆชนิดครับแล้วก็ดูเพื่อความเพลิดเพลินอะไรเงี้ยครับคือไม่เน้นที่จะขยายพันธุ์เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
อือหือ หาซื้อได้
แล้วก็ หาซื้อตอนนี้ก็คือหาซื้อได้ตามสวนจตุจักรหรือว่าตาม เข้าไปในเว็บไซต์ใน Google อะไรอย่างงี้พิมพ์แบบซื้อขายนกฟินอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเข้าไปดูได้อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ต้องมีใบอนุญาตอะไรไหมคะ
ไม่จำเป็นครับพวกนี้เป็นสัตว์เลี้ยงสวยงามครับสามารถเลี้ยงได้ไม่ต้องขออนุญาตไม่ติดไซเตสนะครับ
อื มแล้วพูดถึงสายพันธุ์ของมันนะคะ
สายพันธุ์ คือฟินเนี่ยคือทั่วโลกแล้วมีเป็นสิบสิบชนิดเลยครับแต่ชนิดที่ นิยมเลี้ยงก็มีอยู่ประมาณ5-6ชนิดครับก็มีหลักๆก็มีฟินเจ็ดสี Long-tail finch Bichino finch Parrot finch อะไรเงี้ยครับแล้วก็มี zebra finch อะไรครับของผมที่ทำอยู่หลักๆตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ3ชนิดคือเจ็ดสี Long-tail แล้วก็ zebra
ค่ะโดยทั้งสามชนิดที่เลี้ยงอยู่นี่ชอบอันไหนเป็นพิเศษคะ
ต้องเป็นฟินเจ็ดสีครับเพราะว่ามีความโดดเด่นด้านสีสันนะครับ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็น Long-tail ครับ Long-tail นี่คือ ชอบโดยส่วนตัวอยู่แล้วครับโดยรูปร่างเขาว่าที่เขาตัวกลมๆน่ารักอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ยังมีคนทำน้อยครับเลยรู้สึกว่ามีความว่ารู้สึกว่าท้าทาย
อ๋อ โดยส่วนตัวแล้ว ความยากง่ายของการเลี้ยงแต่ละสายพันธุ์เหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือนกันครับคือหลักๆคือการเลี้ยงฟินหรือว่าเลี้ยงสัตว์ทุกชนิดเนี่ยคือผมอยาก ให้เน้นไปตรงที่นิสัยครับ คือต้องหมั่นสังเกตเขาว่าเขามีนิสัยยังไงชอบอะไรความเป็นอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับคือเข้าใจเขานิดนึงเพื่อที่จะ จัดเตรียมสถานที่หรืออาหารอะไรเงี้ยให้เขาได้ตรงตามที่เขาต้องการอะไรเงี้ยครับ
อย่างฟินช์เจ็ดสีนี่นะคะนิสัยเขาการดูแล
เป็นนกที่รักสงบครับ รักสงบชอบอยู่กันเป็นฝูงอะไรครับ
อาหารการกินนะคะ
อาหารการกิน เราก็ต้องเน้น คือหลักๆเลยคือต้องมีความสะอาดแล้วก็มีเพียงพอให้เขาครับคือนกในกรงเลี้ยงคืออยากให้เน้นตรงที่ว่าอาหารเขาหลากหลายเพราะว่าเขาไม่สามารถออกไปหาอาหารเองตามธรรมชาติได้เราก็ต้องเตรียมให้เขาอะไรเงี้ย
ค่ะแล้วอาหารการกินของมันนะคะ
อาหารการกินจะเป็นหลักๆคือจะเป็นพวกเมล็ดพืชขนาดเล็กครับพวกข้าวฟ่าง ฟางแดงฟางเหลือง millet spray ข้าวไรไนเจอร์อะไรอย่างเงี้ยคือพวกอาหารเนี้ย
อืมเขาก็จะกินหลากหลาย
ใช่ครับหลากหลายคือเราสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอาหารสัตว์เลี้ยงทั่วไปอยู่แล้วครับ
อืม
หลักๆคืออย่าให้เขาโดนลมโดนฝนเยอะเกินไปอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นนืกในกรงเลี้ยงไม่ใช่เหมือนนกในธรรมชาติอย่างเงี้ยเขาจะค่อนข้างจะไวต่อการเปลี่ยนแปลงของอากาศนิดนึง
อ ม อ๋อ
ถ้ายิ่งสะอาดก็ยิ่งดีครับคือต้องค่อนข้างสม่ำเสมอพวกน้ำในการที่ให้เขากินเนี่ยก็ควรที่จะเปลี่ยนทุกวันอาหารเนี่ยก็ควรที่จะเปลี่ยนบ่อยเพราะว่าเป็นการป้องกันโรคไปในตัวเพราะนกพวกนี้เป็นนกขนาดเล็กถ้าเหมือนเขาไม่สบายหรือเป็นโรคอะไรเงี้ยจะค่อนข้างที่จะรักษายากอะไรเงี้ย
อืม อืม
คือถ้าพูดถึงกรงทั้งหมดตอนนี้มีอยู่ประมาณ100กรงครับ100 กรงผมก็จะแบ่งเป็นให้7สี30
อืม ค่ะ
เป็น long tail 30ที่เหลือก็จะเป็น zebra กับกะทิอะไรเงี้ยแล้วก็คือผมจะวนทำเรื่อยๆคือจะไม่ได้เข้าพร้อมกันนะครับคือจะวนเฉลี่ยก็คือช่วงนี้ทำ7สีช่วงนี้ทำ
อืม
long tail ช่วงนี้ทำ zebra อย่างเงี้ยเพื่อจะดูแลให้ทั่วถึงอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าผมเข้าหมดพร้อมกันเงี้ยกลัวจะดูแลไม่ทั่วถึงแล้วก็ลูกนกออกมาก็จะไม่ค่อยมีคุณภาพ
อืม ค่ะแล้วอย่างเจ็ดสีอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้นิยมที่นิยมเลยอะค่ะ
ครับ
ซื้อขายหรือว่านิยมเลี้ยงกัน เด่นๆตอนนี้มีสีอะไรบ้างคะ
คือถ้าพูดถึงฟินช์เจ็ดสีจะแบ่งเป็น3เกรดนะครับคือนกสีล่าง
ค่ะ สีล่าง
สีล่างก็จะเป็นสีเขียวสีเหลืองสี dilute
ค่ะ
ครับแล้วก็แบ่งเป็นสีสูงสีสูงก็จะเป็นสีฟ้าสีพาสเทลสี silver ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีนกอีกชนิดอีกเกรดหนึ่งก็คือนก split นก split นี่คือภายนอกจะเหมือนสีล่างหมดทุกอย่างเลยแต่ว่าเขาจะฝังยีนของสีสูงไว้ซึ่งนกที่ฝังยีนของสีสูงเนี่ยสามารถที่จะให้ลูกสีสูงได้ ครับราคาสีล่างก็ตอนนี้โดยทั่วไปก็อยู่ที่ประมาณ800-900ต่อตัวถ้าเป็นสีสูงก็2,500ถึง2,800
อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นนก split ก็อยู่ที่1,200ถึง1,300ครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้วิธีแยกล่ะคะวิธีจะเอาเข้าคู่ว่าเป็นสีนี้สีนี้มีโอกาสจะออกมาเป็นสีนี้มากกว่าอยากให้พี่คิงพูดถึงทริคตรงนี้อะค่ะ
คือถ้าตรงนี้คือเราจะดูจาก ฟินเจ็ดสีมันจะแบ่งเป็นสามส่วนหลักๆคือสีตัวเนี่ยครับสีตัวก็จะแบ่งเป็นหลายสีอีกแล้วก็สีของหน้าอก
ค่ะ
หน้าอกเขาก็จะแบ่งเป็นสีขาวสีม่วงแล้วก็สี lilac lilac ก็คือม่วงอ่อนครับ
อ๋อค่ะ
อ่าครับแล้วก็แบ่งเป็นโซนของหน้าครับหน้าก็จะเป็นหน้าสีดำหน้าสีส้มหน้าสีแดง ครับซึ่งไอ้ตรงนี้คือ ถ้าศึกษาหรือชอบจริงๆเนี่ยคือเราต้องไปศึกษาถึง genetic อะไรเงี้ยครับ genetic ของการจ่ายทอดพันธุกรรมอะไรเงี้ยคือเขาจะมีหลักตายตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งมันจะละเอียดนิดนึงครับ
แต่ว่ามันก็ง่ายขึ้นทำให้เรารู้หลักแล้วก็ง่ายขึ้นที่เราจะจับคู่และผสมพันธุ์เพื่อให้ได้สีที่เราต้องการ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับเนี่ย คือมันมีความสนุกตรงเนี้ยครับคือได้ลุ้นว่าลูกออกมาจะได้สีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
2 ปีนี้มาผมได้เลขตัวเดียวมาตลอดเลยครับกับอาหารบานาน่าสุดยอดมากเลยครับ
ใช้มาตลอดแล้วก็นกผมก็ดีตลอดติดที่1ที่2ที่3ตลอดเลยครับตั้งแต่ผมใช้บานาน่านะครับ
ก็เพิ่งมาได้ประสบความสำเร็จก็เมื่อใช้อาหารบานาน่าเนี่ยนะครับถ้าไม่มีอาหารบานาน่าก็ไม่มีทุกวันนี้ที่อยู่ในวงการนกหัวจุกณปัจจุบันนี้
บานาน่ามีจำหน่ายตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 081-886-2886 หรือ 085-961-7735 บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร ซาตู อาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียมสำหรับนกที่เลี้ยงในกรงเพื่อการแข่งขัน และเพื่อความเพลิดเพลิน PST Farm มีจำหน่ายนกกรงหัวจุกแฟนซีหลากหลายสีให้เลือกสรร และอาหารนกกรงหัวจุก PST สร้างความสมบูรณ์ให้แก่พ่อแม่พันธุ์นก โทร 089-856-2724
ครัวคนเกษตร ร้านอาหารสไตล์ฟิวชั่นไม่ควรพลาด เมี่ยงปลาทอด เป็ดอบซอสส้มคั่วกลิ้งกวาง ขาหมูทอด และเมนูสเต็กทุกเมนู เข้ามาอิ่มใจกลับไปอิ่มพุง เมื่อได้ลอง ร้านครัวคนเกษตร
ไอ้พวกนี้คนจะมาถามซื้อน้อยใช่ไหมถ้าเทียบกับพวกเจ็ดสีแล้ว
ใช่ครับแต่ก็ขายได้ขาย แต่สู้เจ็ดสีไม่ได้ครับ แต่นี่ที่เยอะ
และในส่วนของ Long Tail ล่ะคะ
Long tail เนี่ย ก็เป็นนกอีกชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมแต่จะน้อยกว่าเจ็ดสี แต่ซึ่งมันมีเสน่ห์ตรงความหลากหลายแล้วก็ความยาก
อืม
ยากในการทำมากกว่าเจ็ดสีอะครับ
อ๋อยากกว่า
ใช่ครับซึ่งในเมืองไทยเนี่ยตอนนี้ก็ยังมีไม่ค่อยหลากหลายสีเท่าไหร่ซึ่ง แต่พอเราเนี่ยอย่างที่พูดเมื่อกี้ว่าพอเราเริ่มศึกษาหรือมีความรู้ด้าน genetic ด้านการจ่ายสีแล้วเราก็สามารถนำมาใช้กับ Long Tail เพื่อที่จะพัฒนาให้มีสีใหม่ๆขึ้นมาได้
อืมและอย่างที่ฟาร์มคุณคิงล่ะคะ
ก็มีพวกเป็นสีขาวตาแดงแล้วก็มี เป็นครีมสีครีมตาแดงอะไรเงี้ยครับซึ่งที่อื่นก็ยังไม่ค่อยมีครับ
อ๋อความยากของมันที่บอกว่ายากกว่าเจ็ดสีคือยากจากอะไรตรงไหนอะคะ
อืมคือเจ็ดสีเนี่ยเหมือนเป็นนกที่เขาทำมานานกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ Long Tail เนี่ยตามมาทีหลังซึ่งความนิ่งเขาจะ นิ่งน้อยกว่าเจ็ดสีอะไรเงี้ย
อืมค่ะ แล้วอีกประเภทหนึ่งล่ะคะ
เออ
ซีบ้า
ซีบ้าตอนนี้ถ้าพูดถึง คือซีบ้าเนี่ยเขาจะเด่นตรงที่ว่าเขาเลี้ยงง่ายแล้วก็ทนทานต่อโรค
อืม
แล้วก็มีความหลากหลายในด้านสีแต่ว่าเนื่องจาก เลี้ยงง่ายเกิดลูกง่าย ปริมาณมันก็เลยเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับในท้องตลาด
อืมค่ะและอย่าง
แต่ถ้าคนที่จะฝึกเล่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าฝึกเลี้ยงเนี่ยผมก็อยากจะแนะนำเป็นซีบ้าครับเพราะว่าเป็นตัวที่ใช่
เริ่มจากซีบ้าก่อน
ครับเพราะว่าราคาก็จะถูกกว่าพวกฟินเจ็ดสีแล้วก็เลี้ยงง่ายกว่า
แล้วนิสัยใจคอก็จะคล้ายกัน
คล้ายๆกันหมดเลยครับเพราะเป็นนกในตระกูลเดียวกัน
หลักการของการทำฟาร์มของพี่คิงที่นี่อะค่ะ
คือ ผมเลี้ยงมาผ่านมาสักระยะหนึ่งนะครับก็เริ่มรู้ว่า ควรที่จะ ฝึกให้นกมีความอดทน ดีกว่าเราไปคอยประคบประหงมอะไรเงี้ยครับคือ เผื่อในอนาคตเราได้ไม่ต้องคือง่ายๆคือการดูแลเขาจะง่ายขึ้นนะครับคือฝึกให้เขา คืองดใช้ยาหรือว่าพวกวิตามินเสริมอะไรเงี้ยมากเกินไปเงี้ยเพราะว่าถ้าให้ยาหรือวิตามินเสริมมากเกินไปเนี่ยคือนกเขาจะเหมือนมีภูมิคุ้มกันน้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนของผมเนี่ยผมจะตัดเลย คือจะไม่ให้พวกเนี้ยคือจะไม่ให้พวกยาพวกวิตามินเงี้ยคือฝึกให้เขามีภูมิคุ้มกันหรืออะไร ให้มีความแข็งแรงในตัวอะไรเงี้ยก็คือปล่อยให้เขาเลี้ยง
เรียนรู้เอง
ตาม ธรรมชาติอะไรเงี้ย
เดินเข้าออกได้ตลอด
ได้เลยครับ คือถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยบางทีคือเขาจะหวงเพราะว่าเขาจะ ไม่อยากให้คนอื่นเข้ามาเพราะว่าเหมือนนกบางทีเขาไม่คุ้นหน้าคนแปลกหน้าเงี้ยเขาก็จะมีนิสัยอย่างระแวงเขาก็ มีนิสัยคือคาบลูกเขาทิ้งอะไรเงี้ยแต่ที่นี่คือผมให้เข้าออก
อืม
อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับนกก็เลยมีความเคยชินอะไรครับก็เลยตัดปัญหาเรื่องนี้ไป
อืม ในส่วนของกรงเพาะอะค่ะอยากให้บอกรายละเอียดว่าขนาดกรง ความชอบ
คืออย่างที่บอกว่าคือเลี้ยงฟินช์เนี่ยก็คือแบ่งเป็นสองอย่างคือถ้าเพื่อการเพาะพันธุ์กับเพื่อเลี้ยงเพื่อความสวยงามถ้าเหมือนจะเน้นเพาะพันธุ์ก็ขนาดกรงก็ทั่วไปเลยครับที่มีขายตามท้องตลาดก็คือ60-40ก็ได้ครับหรือเป็นขนาดกรงเพาะเบอร์2ก็ได้ครับ
อืม
กรงเพาะเบอร์2กรงเนี่ยเราก็ควรที่จะ จัด วางอุปกรณ์คือมีรังไข่ให้เขา เพราะว่าตามธรรมชาติเขาทำรังเป็นโพรงใช่ไหมครับ มีรังไข่ให้เขามีที่ใส่อาหารมีน้ำแล้วก็ควรที่จะมีในกรงคือควรที่มีถ้วยวิตามินนะครับ วิตามินที่ใส่ก็คือพวกกิด ดินดำผงชมพูอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม
หลอดใส่น้ำแล้วก็ สมมติถ้าเราเลี้ยงในปริมาณที่เยอะอย่างเงี้ยเราก็ควรที่จะกั้น ระหว่างกรงนะครับเพื่อที่จะให้เขามีสมาธิอยู่กับคู่เขาไม่ไปวอกแวกกับคู่อื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ว่าก็ไม่รู้สึกว่าโดดเดี่ยว
ใช่ครับ
ถ้าเลี้ยงแบบจับคู่แค่คู่เดียวโดยที่ไม่มีนกตัวอื่นเลยมีโอกาสจะผสมพันธุ์ได้มากกว่าไหมคะ
ก็มีครับแต่ว่าส่วนใหญ่ฟินช์เป็นนกสังคมครับควรที่จะคือเลี้ยงหลายๆคู่อะไรอย่างเงี้ยคือให้เขาได้ยินเสียงให้อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนได้อยู่กับฝูง
ใช่ครับเขาจะรู้สึกสบายใจมากกว่าดีกว่าเหมือนเลี้ยงอยู่คู่เดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะค่ะแล้วขนาดรังมันล่ะคะ
ขนาดรัง ไปดูตามร้านขายสัตว์เลี้ยงทั่วไปก็ได้ครับคือเขาจะมีแยกเป็นประเภทอยู่แล้วว่าเป็นรังของเลิฟเบิร์ดเป็นรังของหงส์หยกอะไรประมาณเนี้ย
อืม
คือ ฟินช์โดยตามธรรมชาติแล้วส่วนสำหรับฟินช์เจ็ดสีเนี่ยตามธรรมชาติเขาจะทำรังในโพรงไม้อย่างเงี้ยก็คือค่อนข้างจะมืดนิดนึงเราก็เตรียมเป็นกล่องไม้ ที่มีขายตามร้านสัตว์เลี้ยงทั่วไปเนี่ยมาแขวนให้เขาแล้วก็ควรที่จะเอาหญ้าไปวางให้เขาเพื่อจะให้เขา เมื่อใส่นกตัวผู้และตัวเมียไปเขาก็จะมี เขาเรียกปฏิกิริยาคือคอยคาบหญ้าหรือว่าอะไรเงี้ยเขาจะจีบกันไปในตัวอะไรเงี้ยเหมือนเป็นการสร้างความสัมพันธ์อะไรเงี้ยก่อนที่จะผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่
อื มค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะและในส่วนเรื่องของไข่มันนะคะมันออกทั้งปีหรือว่ามันออกยังไงอะคะ
โดยรวมแล้วส่วนใหญ่จะออกได้ทั้งปีครับ
อืม
ไข่ครั้งหนึ่ง4 ถึง 7ใบแต่ ก็ต้องอยู่ที่ความสมบูรณ์ของพ่อแม่พันธุ์ว่าจะออกกี่ใบแต่โดยส่วนใหญ่แล้วอยู่ที่ประมาณ4 ถึง 5ตัวอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเยอะไปเขาก็ไม่สามารถเลี้ยงได้อย่างเงี้ยโดยพ่อแม่เขาก็จะเหนื่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ควรที่จะเราควรที่จะพักพ่อแม่นก
อืม
คือให้เลี้ยงประมาณ2 ถึง 3คอกแล้วก็พักให้เขาพักโดยที่การเอารังออกหรือว่าแยกตัวผู้ตัวเมียเพื่อจะ
อืม
ให้เขามีร่างกายสมบูรณ์เต็มที่อีกรอบแล้วค่อยเอากลับมาผสมพันธุ์อีกรอบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
เพราะว่าถ้าเข้าต่อไปให้เขาให้ผลผลิตเรื่อยๆอย่างเงี้ย ผลไอ คุณภาพคอกหลังๆเนี่ยจะน้อยลงครับ
อ๋อค่ะ
เช่นแบบพ่อแม่เอาอาหารไปป้อนไม่ถึงอะไรเงี้ยครับลูกก็ตัวจะเล็กแคะแกนอะไรเงี้ยครับ
อื มค่ะ ค่ะแล้วเวลาเขาเกิดมาตอนตัวแดงๆเห็นเมื่อกี้มีอะไรตรงนี้ด้วยอะคะ
เป็นมุกข้างปากครับคือพวกเนี้ยตามธรรมชาติเขาจะทำรังในโพรงนะเพื่อที่ว่าเวลาแม่เขาไปหาอาหารเพื่อที่จะมาป้อนลูกเนี้ยคือเวลาเขาอยู่ในกล่องหรือในรังเนี้ยมันจะเรืองแสง
อ๋อ
ข้างปากเขาจะเรืองแสงโดยที่พ่อแม่เขาจะรู้ในปากลูกอยู่ตรงนี้นะสามารถ
อืมแล้วก็จะได้ป้อนถูก
ป้อนถูกปุ๊บ เขาจะอยู่ในรังประมาณ 20 วัน 20 วันปุ๊บเขาก็จะลงรังมาลงรังมาก็จะอยู่กับพ่อแม่เขาอีกประมาณ15
อืม
วันเขาก็จะเริ่มกินเองเป็นแล้ว
อ๋อ
พอเริ่มกินเองปุ๊บเมื่ออายุเขาเยอะขึ้นเนี่ยมุกข้างปากเขาก็จะหายไปเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะแล้วเรื่องขนข้างหลังที่จะเริ่มเป็นสีหรือว่าออกมาแล้วก็จะเป็นสีเลยอะคะ
ยังครับคือใช้อายุประมาณ3 ถึง 4 เดือนครับเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนขน
แล้วก็จะเริ่มเห็นสี
ใช่ครับจะได้เป็นสีเหมือนพ่อแม่นะครับเป็นสีที่ชัดเจนอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
ซึ่งบางทีไอ้ตรงเนี้ย ผู้เพาะพันธุ์เขาจะผลักภาระให้ผู้เลี้ยง แต่ของผมไม่คือผมจะส่งให้ลูกค้าต่อเมื่อนกผลัดขนเต็มเท่านั้น
อืม
เพราะว่านกในช่วงเนี้ยคือจะเป็นช่วงที่อ่อนแอมากเพราะว่าเขาจะผลัดขนทั้งตัวเลยอะไรเงี้ย
ค่ะอยากให้พี่คิงฝากถึงวงการนกวงการนกฟินหรือว่าวงการสัตว์ปีกในประเทศไทยหน่อยค่ะ
ครับคือก็อยากให้คนมาเลี้ยงเยอะๆครับเพื่อที่จะให้แพร่หลายแล้วก็ช่วยกันพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ในวงการคือทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้ง คนทำงานได้ทุกวัยอะครับก็สามารถนำมาเลี้ยงได้นะครับเพราะว่ามันเป็นนกที่ใช้พื้นที่น้อยกินอาหารก็น้อยค่าใช้จ่ายในการดูแลเงี้ยน้อยมาก
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับที่คือที่น่าสนใจที่ว่าคือถ้าเหมือนใครพอมีเวลาว่างหรือว่ามีพื้นที่เล็กๆเงี้ยก็สามารถหามาเลี้ยงได้อะไรเงี้ยครับเพราะว่า เสียงเขาก็ไม่ดัง นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ ในวงการก็เริ่มมีคนเยอะก็เป็นการเข้าสังคมไปอีกอย่างหนึ่งคือได้มีเพื่อนฝูงได้แลกเปลี่ยนอะไรเงี้ยก็รู้สึกสนุกไปอีกอย่างแล้วก็ได้ทุกอายุทั้งเด็กคนแก่เนี่ยเหมือนถ้าเด็กก็เป็นการฝึก ความรับผิดชอบเขาไปในตัวด้วย
สมาธิ
ครับว่าเขามาต้องคอยมาให้อาหารคอยดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะอยากให้พี่คิงฝากถึง ฟาร์มของตัวเองนะคะเผื่อเพื่อนสมาชิกสนใจ
ครับก็ฟาร์มตั้งอยู่ที่ อำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับหรือไม่ก็พิมพ์ไปใน Google ก็ได้ครับพิมพ์ว่า King Finch นะครับแล้วก็ติดต่อมาทางเพจหรือไม่ก็เบอร์โทรก็ได้ครับ081-099-9499ครับ ครับก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษาทุกเรื่องครับแล้วก็ยินดีที่จะให้เข้าชม
ค่ะ ตลอด
ตลอดเลยครับ <chuckles>
ค่ะค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่คิงมากค่ะ
ครับ
ค่ะและสำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ช่วงคำถามประจำอาทิตย์กับรายการคนรักนกไทยแลนด์ถามว่า เรื่องราวของรายการในตอนนี้เกี่ยวกับฟาร์มนกชนิดใด พิมพ์ A นกแก้ว พิมพ์ B นกฟิน ส่งคำตอบมาที่ 0915364644 ผู้โชคดีจะได้รับวิตามินโปรตีนบานาน่าซูเปอร์เทอร์โบ by เล็กข้าวเหนียว ฟรี สนใจวิตามินโปรตีนโทร 085 961 7735
ก็จะใส่ไป1ช้อนชา ก่อนแข่งนกจะ ร้องทนแดด ร้องได้ทนเหนียว เล่นได้ยาวขึ้น สุขภาพแข็งแรง
ที่ร้านขายดีมากครับจังหวัดประจวบครับ เด็กๆน้องๆใช้บานาน่าทุกคน แล้วก็นกผมมาใช้บานาน่าได้ที่หนึ่งมาหลายครั้งครับผมมั่นใจเลยใช้บานาน่าครับ
กินจริงใช้จริง ต้องใช้บานาน่านะครับ ประสบความสำเร็จตลอดนะครับสำหรับผม
บานาน่ามีจำหน่ายตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 081 886 2886 หรือ 085 961 7735 บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร ซาตู อาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียมสำหรับนกที่เลี้ยงในกรงเพื่อการแข่งขันและเพื่อความเพลิดเพลิน PST Farm มีจำหน่ายนกกรงหัวจุกแฟนซีหลากหลายสีให้เลือกสรร และอาหารนกกรงหัวจุก PST สร้างความสมบูรณ์ให้แก่พ่อแม่พันธุ์นก โทร 089 856 2724
ครัวคนเกษตร ร้านอาหารสไตล์ฟิวชั่นไม่ควรพลาด เมี่ยงปลาทอด เป็ดอบซอสส้มคั่วกลิ้งกวาง ขาหมูทอด และเมนูสเต็กทุกเมนู เข้ามาอิ่มใจกลับไปอิ่มพุง เมื่อได้ลอง ร้านครัวคนเกษตร
และนี่ก็คือ King of Finch ครับ ฟาร์มนกฟินที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ นกฟินก็ถือว่าเป็นนกที่มีสีสันสวยงาม และก็ตัวเล็กน่าเลี้ยงมากๆเลยครับ ท่านใดที่สนใจเลี้ยงก็อย่าลืมศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ชนิดนั้นๆ ให้ดีก่อนจะนำมาเลี้ยงครับ ช่วงต่อไปของรายการครับ เป็นช่วงคนรักนกรีพอร์ต เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นข่าวสารเกี่ยวกับวงการนก และก็การแข่งขันที่ไหนกันบ้างครับ ช่วงคนรักนกรีพอร์ต
ครับวันนี้นะครับวันที่ 19 กรกฎาคม 2558 นะครับ เรานำท่านสู่สนามวัดดอนไก่ดีนะครับ ซึ่งวันนี้มีจัดกัน 2 ประเภทนะครับ ประเภทเจ้าเสียงทองและ 4 ยก 8 ดอก บรรยากาศยามเช้านะ สวยงามมากๆครับลมเย็นนะ สบายนะนกร้องกันดีมากครับวันนี้ นี่แหละครับ นกบนราวนะฮะที่กำลังเริ่มมา เช็คนกกันอยู่นะครับ เอาละครับ มาดูในราวกันนิดนึงนะฮะนี่ฮะ นกที่มาเช็คเนี่ยฮะ นี่นะฮะ พี่ๆที่เริ่มมากันแล้วนะครับ นะฮะนี่แหละครับ เป็นใครบ้างดูกันเอานะครับนี่ฮะถ้วยรางวัลวันนี้นะครับ มาแล้วครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศนะครับ เสียงทองเริ่มแล้ว มานะ อ้าว อ๋อเอาแล้วครับ สนุกครับวันนี้สนุกมากๆครับนะสนามวัดดอนไก่ดี
ต้องขอขอบคุณภาพและข่าวจากยูซุปนกสยามด้วยครับ ไปกันที่เกาะสมุยสุราษฎร์ธานีครับเป็นการแข่งขันสมุยดาร์บี้แมตช์ซึ่งวันนี้จัดการแข่งขันนกกรงหัวจุก2ประเภทด้วยกันนั่นก็คือประเภทสากลดาวรุ่งและประเภท4ยก8ดอกครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้ครับมีนกจากต่างจังหวัดข้ามน้ำข้ามทะเลมาร่วมแข่งขันด้วยงานสมุยดาร์บี้แมตช์เป็นการจัดแข่งขันเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับงานใหญ่ในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ครับ เริ่มการแข่งขันประเภทแรกคือประเภทสากลดาวรุ่งครับจำกัดนก72นกชิง15รางวัลพร้อมถ้วยรางวัลครับที่1ก็คือนกจ้ำร้องไปทั้งหมด423คะแนนเป็นของคุณวัดนครศรีธรรมราชครับซึ่งงานนี้ครับป้าแต๋วนางถนอมศรีรัตนรักษ์รองนายกกิ่งกาชาดเกาะสมุยให้เกียรติมามอบถ้วยรางวัลครับ มาต่อกันที่ประเภท4ยก8ดอกครับจำกัดนกเช่นกันชิง17รางวัลพร้อมถ้วยรางวัลครับ ที่1ครับคือนกนายหัวร้องไปทั้งหมด8ดอกเจ้าของคือป่าเทพบ้านละไมเกาะสมุยครับเจ้าภาพต้องขอขอบคุณนกจากต่างจังหวัดที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาร่วมทำการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยครับสำหรับภาพและข่าวในวันนี้ครับต้องขอขอบคุณน้าวสันต์ลุยสนามนกมากๆเลยครับ ช่วงคนรักนกรีพอร์ต ครับท่านผู้ชมครับสำหรับช่วงคนรักนกรีพอร์ตครับเพื่อนๆสมาชิกหรือท่านผู้ชมท่านใดสนใจจะร่วมรายงานความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับวงการนกไทยก็ติดต่อมากับทางรายการได้เลยครับช่วงต่อไปของรายการครับพบกับช่วงคลิปเด็ดคนรักนกเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นคลิปของใครครับที่ได้ออกอากาศในรายการคนรักนกไทยแลนด์วันนี้ครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับช่วงคลิปเด็ดคนรักนกท่านผู้ชมสามารถส่งคลิปนกชนิดไหนก็ได้เข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการครับไม่ว่าจะเป็นคลิปนกกรงหัวจุกนกแก้วนกเขานกขุนทองนกกางเขนดงนกชนิดไหนก็ได้ครับส่งเข้ามาร่วมสนุกกับพวกเราทางอีเมลหรือว่าทางแฟนเพจก็ได้ครับช่วงนี้ทางรายการก็มีของที่ระลึกจากบานาน่ามอบให้ครับขอบคุณผู้สนับสนุนครับบานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหารมีจำหน่ายแล้วทั้งอาหารนกกรงหัวจุกและนกกางเขนดงซาตูอาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซูเปอร์พรีเมียม PST Farm ฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีและอาหารนกกรงหัวจุกสูตรสร้างความสมบูรณ์ให้แก่พ่อแม่พันธุ์นก ครัวคนเกษตรฟาร์มแอนด์รีสอร์ทร้านอาหารสไตล์ฟิวชั่นฟู้ดครบวงจรขอบคุณผู้สนับสนุนของรายการมากๆเลยครับแนะนำติดชมรายการของเราผ่านทาง Facebook ได้ที่คนรักนกไทยแลนด์พบกันใหม่ครับทุกวันอาทิตย์ 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทาง Cat Channel วันนี้สวัสดีครับ